สวัสดีครับ ก็อยู่กันกับ Love is All Around นะครับ เกมจีบสาวจีนนะ วันนี้ก็จะมา ending กับซีหยางนะ ว่าจะเป็นไงนะครับ จะได้แต่งงานกับเธอไหม
等等，这段时间你一直和其他女生纠缠不清，
เอาเว้ยแกวุ่นวายผู้หญิงหลายคนแล้วนะ
想好怎么跟 zheng ziyan 说了吗？
有一说一呗。
อย่าทำให้ซีหยางรู้ล่ะ งี่เง่าหรือไงเล่าฮะ
如果你想跟 zheng ziyan 在一起，就不能让他知道其他女生，
ถ้าต้องการที่จะเริ่มต้นกับกลางซีหยางเนี่ย ต้องอย่าให้เธอรู้เว้ย
务必做到打死也不说。
แล้วก็ควรจะพูดความจริงกับเธอนะ
真话很伤人。
ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากได้ยินความจริงอ่ะ
你可真够啰嗦的。
โอเคได้เลยเพื่อน เดี๋ยวคุยความจริงนะ อุ๊ยขาวสวัสดีจ้า เอาไงดีฮะ สู้ๆนะตัว
gu yi，你这段时间有没有想我？
กุย คิดถึงฉันไหมอ่ะ
想，
คิดถึงอีจ้า
真的吗？
嗯。
จริงเหรอ
你最好不要撒谎，因为我前男友都是因为撒谎才去世的。
งั้นเธอห้ามโกหกฉันนะ
什么意思啊？
ไม่งั้นตายแน่ถ้าโกหก
撒谎？
อะไรหมายความว่า
对啊，
พวกเขาตายมาแล้วเหรอพวกแฟนเก่าเธอ
我有一个前男友，他是潜水教练，他和别的女生聊骚被我发现不承认，
เหรอ แฟนคนเก่าฉันเจอว่าเขาเนี่ย
结果他在潜水的时候氧气瓶出了故障，当场就去世了。
ไปคุกกี้คนอื่นนะ ฉันก็เลยฆ่าทิ้งอ่ะ
是，我还有一个前男友，
โกหกหรือเปล่าจริงๆ
他是登山教练。
还有？难道他也？
อีกคนหนึ่งก็เป็นอะไรนักไต่เขาอ่ะ
他和别的女生聊骚被我发现不承认，
แล้วก็ไป กุ๊กกี้กับผู้หญิงอื่นนะตอนที่ไปไต่เขาด้วยกันน่ะ
结果他当时和我一起登山，不幸失足掉下悬崖，
เขาก็พลาดตกลงมา ตกเขาตายอ่ะ
当场暴毙。
โดนฉันถีบลงมา
你说蹊跷不蹊跷？
หลอนไหมล่ะฮะ
那个。
เพราะเธอเหรอ
怎么会是我？
ไม่ใช่หรอก เอาล่ะ เอายังไงวะเธอ
我最后一个前男友，
แฟนคนเก่าอีกคนนะ
他从来都不出门，宅在家里。但他出轨被我发现，
เขานอกใจฉันนะ
也是不承认。
แต่เขาก็ปฏิเสธ ไม่ยอมรับมันนะ
有一天和我一起睡觉的时候，
ตอนวันหนึ่งที่เรานอนด้วยกัน
就再也没有醒来过。
แล้วเขาก็ไม่ตื่นอีกเลย เอาล่ะ อุ๊ย
虽然我跟他住在一块儿，但真的不是我的原因。
มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เอาล่ะ เธอโดนกินผัวป่ะ เธอ
所以 gu yi，
หรือเธอฆ่าเขา
在我不在的这段时间里，
งงแล้วว่ะ ตั้งแต่ฉันมาเนี่ย
你有没有和别的女生眉来眼去？
เธอเคยไปกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงที่ไหนอีกไหมฮะ เอาไงดีวะ ตอบนี่แล้วกันนะ สั่งเครื่องดื่มก่อนไหม อยากกินอะไรจ๊ะฮะ
你要喝点什么？我给你去点。
เดี๋ยวสั่งให้จ๊ะ
骗子！
เอาเวรกรรม
我早就知道你在公司跟 Lin Yueqin、Zhong Zhen、Xiao Lu 纠缠不清的事了。
ใช่ ผู้หญิงเต็มไปหมดแหละเธอ
我这辈子最讨厌敷衍我的男生。
啊，我错了，
โกหกฉันอีกนะ
你再给我一次机会吧，
ขอโทษนะ ยกโทษฉันเถอะ
别杀我呀！
ให้โอกาสฉันเถอะอย่าฆ่าฉันเลย <laughs> อุ้ยอุ้ย
行，
ก็ได้เอา
过去的事我就不追究了。
เอออดีตคืออดีตนะ
但如果你想跟我有长远的发展，
แต่ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์
从现在开始就老老实实的，
ก้าวไปได้ด้วยดีนะ เธอเป็นตัวของตัวเองนะเข้าใจไหม
知道了吗？
啊，我知道了，
จ๊ะ เข้าใจแล้วจ้า เออ
我知道了。
เข้าใจแล้ว เออ จะเชื่อฟังนะจ๊ะ
你好，您的咖啡。
เออ กาแฟจ้ะ อุ้ย
gu yi，
กุย
我第一次这么喜欢一个人，会比较极端。
啊，没事没事，
เออเหรอ
可以理解。
บางทีฉันก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
那你说说，这么久没见我，我有什么新的变化？
ฉันมีคำถามให้เธออีกคำถามหนึ่งนะ
啊，不就是这个
ฉันดูแตกต่างจากไปจากวันอื่นไหม เอาเหรอ เออ new hairstyle อะจ๊ะฮะ
换新发型了？
ผมทรงใหม่ใช่ไหม
算你还有点眼力。
เออ แต่ก่อนเธอผมหยิกอะอุ๊ย ชอบ อุ๊ยยิ้ม
怎么样？我修了一下，好看吗？
คิดว่าไงล่ะฮะ
好看。
ดูดีไหม ดูดีมากจ้า เออ อุ๊ยยิ้มขนมหวานมาจ้า ใจเย็นนะจ้า
gu yi，我脾气不好，你别跟我计较。
กุยฉันอะ อารมณ์มันขึ้นลงๆนะ
啊，不会的，不会的。
เหรอ
那我的脾气是不是没有li Yunsi 师姐好？
ฉันไม่ได้เป็นคนอารมณ์ดีเหมือน Li Yunsi นี่เอาเหรอ
你这是？
เธออะเออ เอาไว้เอาตามที่ไอ้ Liu มันใบ้หน่อยเลยนะ เออ
你脾气不好都是因为我，以后啊，我少惹你生气，你脾气就好了。
เดี๋ยวอยู่ฉันอารมณ์ดีเองนะ
你什么时候这么会说话了？
เออ ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนหวานๆนะจ๊ะเอออย่าขี้เมา
没有，是你调教的好。
อย่าโหด
先生，您的锅。
เอาเว้ย มาละ
哎，兄弟，
哎，怎么了，先生？
这是点的最后一个东西了吧？
是的，您有什么需要的吗？
มีอะไรอีกไหมเนี่ยฮะ ต้องการอะไรอีกไหม
没有没有，
เออไม่เอาแล้วจ้า
是最后一个。你每次过来要东西，
เออดีใจที่
他们都不送你。
สั่งมาแค่นี้นะ เออเอาไปเถอะ
先生，这个送命题还得看您自己的。您要是没什么需要的话，我就先走了。
ถ้าไม่เอาอะไรแล้วไปนะจ๊ะ เออ ไปเถอะ เป็นกขคจชชยแกอีนี่ อุ้ย ดุเหลือเกินเธอ ขาวนะขาว
你会娶我吗？
เธอแต่งงานฉันไหม เอาเว้ย เออ เอาไงดี แต่งวะ เอ้ย ไม่รู้ไม่ชี้ เอาเว้ย
我
แต่งจ้า
会的。
โอ้ยพี่ขอแต่งงาน
子妍，
เอาเว้ย
不要这么绝就好。
เฮ้ย
你看，飞碟，
เอ้ย
钢铁人。
เธอ
给个机会好不好？子妍，
ให้โอกาสอีกนะซีหยาง
子妍。
我刚刚问你那几个问题，就是想知道你到底能不能诚实。
เธอไม่ซื่อสัตย์กับฉันใช่ไหม
结果从你嘴里我没有得到一句实话。
ทุกคำที่ออกมาจากปากแกแม่งโกหกนั้นน่ะ
之前那些人一模一样。
ไม่ต่างจากแฟนเก่าฉันเลยนะ เหรอ เธอทำอะไรอะ
子妍，
เฮ้ยฝั่งต้องเป็นว่ะโอ้โหโหด
子妍，子妍，子妍，
เสียงเอ้ย ไม่รู้ตัวนิดเดียวโหดอย่างนี้
子妍，子妍。
โอ้ เอาเรียบร้อยแล้วตายเอาเวรกรรม โอเค ถ้าเราตอบว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูไทม์ไลน์แป๊บนึงนะครับ อันนี้จริงๆถ้าผมตอบอันนี้ดีกว่าไหม แล้วก็อันเนี้ย ตอบอันนี้เนาะตรงกลางเนาะ แล้วนี่ตอบข้างบนนะโอเคเอาใหม่ เริ่มใหม่นะ อ่ะ อันนี้ตอบว่าอ่ะ ก็มีบ้างอาจารย์
我也不瞒着你啊，确实有那么几个女生。
ก็มีผู้หญิงมาบ้างอาจารย์ ดูทำหน้า แกตายแน่
我真想一杯水泼在你脸上，但看在你老实交代的份上，我就放过你。gu yi，我早就知道你在公司乱搞的事情，
ถ้าจับได้นะว่าไปยุ่งกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงคนไหนอีกนะ
过去我不管，但从今以后你想跟我有长远的发展，
จากนี้ไปนะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ของเรายั่งยืนนะ
你就要老老实实的，明白吗？
เธอเป็น ถ้าเป็นตัวเองตัวของตัวเองนะเข้าใจไหม
嗯，明白了。
เข้าใจ
你好。
มาดาม เอากาแฟเอาไป
gu yi，
กุย
我第一次这么喜欢一个人，会比较极端。
啊，
เนี่ยก็เล่าเรื่องแฟนเก่านะโอเคเราตอบว่า
没事没事。
ไม่เห็นไม่ได้เปลี่ยนเลย
我没看出来什么变化。
没有变化，
ไม่ได้เปลี่ยนเหรอเอาเวรกรรม
你再说一遍。
เอาให้อีก <laughs> อุ้ย
首饰啊，是新的戒指吗？
แหวนใหม่เอาไว้กำหมัดแล้ววะ อุ้ยตอบผมก็ดีแล้วนะผมใหม่อ่ะ
新衣服，新的衣服
ชุดใหม่เอาเวรกรรม
那一定是发型，一定是发型。
hairstyle ไงนั่นแหละเปลี่ยนทรงผมใช่ไหมล่ะเธอ ตอนแรกผมหยิกใช่ไหม
算你还有眼力。那我新的发型好看吗？
啊，好看，好看。
แล้วมันสวยไหมทรงเนี้ยสวยจ้าน่ารักมากเลยชอบ
gu yi，我脾气不好，你别跟我计较。
เอออันนี้ก็เดี๋ยว
啊，不会的，不会的。
ยังไงดีฮะ
那我的脾气是。
เอาทำตามไอ้มันฮิตหรือว่าไม่เอาดีวะเอาทำตามแล้วกันนะอ่ะ
你脾气不好都是因为我。
เออเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแหละ
先生，您的果。
เอาผลไม้ อ่ะ
哎，兄弟，
แล้วแต่งงานนะ ยังไม่ได้คิดเลยจ้ะ
说实话，我还没想好。
เออ เอาจริงนะยังไม่คิดนะจ๊ะเออ เอาเว้ย โคตรดุเลยวะ เออแกตายแน่
你别这样，我说的是实话。
จะทำนี้สิฉันพูดความจริงนะเออ
你不是最讨厌撒谎的男生吗？
ก็เป็นแฟนกันก่อนกินกันก่อน อยู่กินกันก่อนนะเออว่าอร่อยไหมเออค่อยแต่งนะ
嗯，那个，那个，
ได้ไหมตัวอุ้ย
gu yi，
เอาเว้ย
其实刚刚的问题就是想看看你能不能诚实的回答。
ถ้ามาคิดดูแล้วนะเออหลังจากถามคำถามเธอไปนะ
虽然很多回答会让我感到难受，
ฉันอยากให้เธอตอบตามความเป็นจริงใช่ไหม
但我就是想听你最真实的答案。
ฉันก็เลยอยากได้ยิน
我不想我们以后相处的模式就是过去环节。
สิ่งที่เธอตอบ ถ้าเราอยากอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานไม่อยากเป็นมีคำถามต่อกันนะ
所以我想，
ฉันก็เลยคิดว่า
我们还是冷静的思考一下，
เอาเหรอเลิกกันเหรอวะเอาเวรกรรม
我们两个到底合不合适。
เอออาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ใช่ของกันละกันนะเอาเวรโถ เอาไงดีวะเนี่ย
哎，子妍，
ไปแล้วเว้ย โอเคกันแล้วตัว เอาใหม่นะเอาใหม่โอเคตอบเหมือนเดิมแล้วกันนะอ่ะ
我也不瞒着你了，确实有那么几个女生跟我。
แล้วก็
你好，您的咖啡。
อันนี้ตอบว่าไม่เห็นความแตกต่างอ่ะ
我没看出来什么变化。
สุดท้ายเธอก็หายโกรธนะอ่ะแล้วก็อันนี้ตอบว่า อันนี้แล้วกันนะเออ
不提还好，你一说这个，我还真觉得 Li Yunsi 比你温柔多了。你脾气啊，确实得改改。
ต้องควบคุมอารมณ์เลยนะเธอเอาเวรกรรม
我脾气没有Li Yunsi 好。
เอาเหรอ
我不是这个意思啊。
เออต่อ
先生，您的果。
เอา แมรี่ไหมแต่งงานดีอะ ตายไหมดูดิ คิดไปเลยนะ
子妍，你先息怒，我是真的喜欢你。
เออฉันรู้สึกกับเธอจริงๆนะใจเย็นๆสิ
刚刚那些回答虽然很刺耳，但最起码是真实的。
ฉันก็พยายามจะซื่อสัตย์กับเธอนะ
你别这么看着我，
อย่ามองฉันแบบนั้นสิจ๊ะ
我有点害怕。
ฉันกลัวนะเออ
那好吧，我只有一个要求，
กลัวเมียแน่ชีวิตกูเออ
因为我没骗你，所以
ฉันไม่โกหกเธอหรอก
别把我放到你那些前男友。
นะ
友的下场里啊？
เอออย่าให้โชคชะตาแฟนเก่าเธอมาทำให้ฉันเป็นแบบนี้สิ
别笑，我是真的害怕。
เอออย่ายิ้มสิฉันกลัวเอา
好了，不逗你了。我之前那些问题都只是给你一个小小的测试，
มันก็แค่คำถามที่จะ
我只是想我们在一起以后可以毫无猜忌，互相不隐瞒，
ทดสอบคุณเธอแค่นั้นเองแหละ ว่าเธอจะซื่อสัตย์กับฉันไหมอะ
能跟我一起走下去。
ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยั่งยืนนะจ๊ะ
恭喜你，喜提问你老婆。
ยินดีด้วยนะ
那
คุณมีแฟนแล้วเอาจริงเหรอ
你那些前男友的下场是不是？
แล้วเอาจริงเกิดอะไรขึ้นกับแฟนเก่าๆของเธอฮะ
那些都是逗你玩的，他们现在都回老家了。
ฉันล้อเล่นเออ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก ฉันแค่โกหกเว้ย
啊，那就好，那就好。
เอาละดีใจจังเลยถ้ายินแบบนี้นะ
不过 gu yi，我还有一个问题。
เออ อีกมีคำถามวันเนี้ยเวร
怎么还有？
你放心，我不会测试你。
กรรม ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เทสแล้วไม่ทดสอบแล้ว
我呢，天性爱自由，生活不稳定。
เออ ฉันก็เป็นตัวอยู่ตัวคนเดียวนะชีวิตไม่มีอะไรใช่ไหม
林月清生活非常稳定，他好像对你也一往情深。你到底是喜欢稳定的，还是喜欢飘着的？
เอาเหรอ โอเค ที่ไหนคุณจะไปนะ ฉันไปด้วยเว้ย
你在哪儿我就在哪儿。
เออเธอไปไหนฉันไปด้วยต่อไปนี้นะ
经历了太多，不太敢把爱放在嘴边了，
เราอยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะ
说多了什么都证明不了。
เออ
但现在
อุ๊ยหัวใจดวงโต
我愿意跟你一起去证明我们之间的感情。
ฉันจะพิสูจน์ให้เธอรู้เองนะว่า ฉันรักเธอจริงๆ เออ รักเธอสุดหัวใจ
进来吧。
เข้ามาสิ เออ ย้ายมาอยู่กับเธอเลยนะ
一会儿我去给你办一个门禁卡，
เออ เดี๋ยวให้คีย์การ์ดนะจ๊ะเออ
从此以后你就是这个家的男人了。
ต่อไปนี้ไปเนี่ยเธอเป็นผู้ชายของบ้านนี้
我去换衣服，
เป็นคุณผู้ชายแล้วนะ
咱们出去庆祝一下。
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะจ๊ะ เออ จุ๊บ เออ ไม่ต้องเปลี่ยนเราเดี๋ยวอาบน้ำด้วยกันไหมตัว เอ้ย ใครไม่เซ็นมาวะ เอาเหรอ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอวะ เธออีกแล้วเหรอ เออ โอ้ take care yourself จ้าเออ ดูแลตัวเองอะไป คนพ่ายแพ้ต้องดูแลตัวเองนะ เออ เอาซี่หยางส่งอะไรมาวะ เดินคำไฟมีอุ้ยตายแล้วเล่นสรรหาจ้า อุ้ย เออ โอเคครับ คีย์การ์ดนะ 1862022เออใบหวยเธอ ไป โอเค ไป อุ้ย เป็นแฟนกันแล้ว
啊，
เหนื่อยจังเลยเธอปาร์ตี้กับเธอทั้งคืนเลยอะเออ
不行了，一晚上去了7个酒吧。
เออ ไปตั้ง 7 บาร์เนี่ย
这位先生，现在才刚刚3 点，
เพิ่งตี 3 เองนะ
您在家休息一下，
ต้องทำอีก 3ทีเออเออ
是下一场。
哎，我去不动了，
นอกจากกินเหล้าเมาแล้วต้องมาทำด้วยนะ
明天还要上班搬砖呀，
ต้องทำการบ้านด้วย เอ้ยต้องทำงานพรุ่ง
挣钱还债还得。
哦，辛苦了，宝贝。
นี้อ่ะ ต้องทำเงิน หาเงินอุ้ยน่าสงสาร
那我可以不去了。
不行，你得陪我去啊。
หาเงินจ่ายหนี้ใช่ไหม เอ้ย
不是，
ไหนบอกว่าจะไปฉันทุกที่ไง
为了表现我的体谅，
เออ
就主动帮你请了假，你觉得行
โอ้เอาเว้ยอ่ะ accept จ้ะ
你说什么就是什么。
เอาวะ
gu yi，
เออ
我现在觉得你
คำสั่งใช่ไหมเนี่ย
格外的迷人。
เออแม่งสั่งตลอดเลยว่ะ
好啦，那就说定了。我现在立刻去换一身行头，继续海。
เออเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วไป เอาเว้ย
哎呀，怎么这么多东西啊？
ไปไหนอะเธอ ของเยอะแยะเลยนะ
好累呀。
想出去玩的是你，不想收拾的也是你。
แพ็คทำไมวะเนี่ย
哎，我和你玩一个智力小游戏吧。
เออเล่นเกมกันไหม เกมอะไรอะ
你要是能答得上来呢，我就打包所有的行李；你要是答不上来，就你来收拾。
เกมกามมาเออไม่ใช่ เออฉันแพ้เดี๋ยวฉันจัดกระเป๋าให้เอาไหม
那行吧。
ได้เลยมา
哼哼，这是6只小羊，这是4 只。
แกะ 6 ตัวเหรอ
那我现在问你，
ยังไงวะ
这是几只羊？
เอาอะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย5ตัวดิ เออ
5只，
เป็นไงถูกไหมเธอ
你怎么知道？
รู้ได้ไงอ่ะเออรู้แล้วว่ะ
就告诉你，
ไม่บอกจ้า
你去收拾吧。
ไป เออ แพ็คกระเป๋าซะ เออ ใช้เมีย ใช้เมีย เออ แพ็คกระเป๋าซะ
哎呀，还要叠衣服，
เออ ต้อง
真的好麻烦啊！
พับกระเป๋าอีกเหนื่อย เหนื่อยนะเว้ย
我真的好不想收拾。
ฉันไม่อยากแพ็คของเลยอ่ะ
你为什么耍赖？
แพ็คไปไหนกันวะ
我就耍赖。
เอ้ย อุ๊ย แก้ผ้าซะ เออ ไม่ต้องแพ็คเสื้อหรอก เออ แก้ผ้าดีกว่านะเธอ มา เร็ว เออ เล่นเกมดีกว่านะ อุ๊ย ผอมมาหน่อยเธอ เอาไว้ ได้เมียเป็น party girl นะฮะ เออ โอเคครับ ก็เป็น ending อีกแบบหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเหลืออีก2 ending นะครับ เดี๋ยวพยายามทำให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอ part ต่อไปนะครับ